ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้วันพุธที่ 14 มกราคม 2569 ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลข ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 12 มกราคม 69 ลาวพัฒนาออก 726 753 ครับเลขล่างก็ออก 67เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้เนาะพี่น้อง ครับมันได้เลข2ตัวเด่นนะพี่น้องเด่น4กับ5คะแนนซ้ำกันนะพี่น้องเนาะก็มา5เอาควายได้ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวร่อง2กับบ่มา42 52ออก53เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากปู07ได้อพี่น้องเด้อ ครับปู07บนล่างวิ่งรูด0กับ1เน้นที่1พี่น้อง ครับ0กับ1ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ปูโคราชบนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่2พี่น้อง1กับ2ครับ ครับ62 72 82ตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อวันพี่น้อง พ่อวันนี่เลขวิ่งกับบุรุษเด้อพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูด0กับ1เน้นที่0พี่น้อง0กับ1 ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อวันเนาะครับเนาะ เอาวันนี้คอยจับคู่เขาเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนทุ่งฝนพี่น้อง เซียนทุ่งฝนบนล่างวิ่งลูด4กับ2เน้นที่4 4กับ2 2 4นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนทุ่งฝนเนาะครับเนาะ ครับคอยเข่าคอยปังนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูด8กับ9เน้นที่9ครับ8กับ9ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูด5กับ7เน้นที่5พี่น้อง5กับ7ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองบนล่างวิ่งลูด1ตัวเดียวพี่น้อง1ตัวเดียว ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุก ครับบนล่างวิ่งลูด8กับ3พี่น้อง8กับ3 3 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนผาสุกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้น83 37 2หาง ไปต่อครับผม ไปต่อที่คนขอนแก่นพี่น้อง คนขอนแก่นบนล่างวิ่งลูด9กับ0เน้นที่9 9กับ0นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนขอนแก่นเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนงวดที่ผ่านมา6 7เข้าตรงๆได้พี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งลูด1กับ6นะครับ1กับ6ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่คนลึกลับพี่น้อง คนลึกลับบนล่างวิ่งลูด8กับ9เน้นที่8 8กับ9นะครับ8 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อคนลึกลับเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสิงห์คนสารคามพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด4กับ9เน้นที่4 4กับ9นะครับ4 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อคนโอ้พ่อสิงห์คนสารคามเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งลูด0กับ1กับ0กับ1 ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งโลด9กับ0 9กับ0 0 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายเลขวิ่งกับบุรุษจักเทือได้พี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งโลด9กับ0อีกพี่น้อง9กับ0 0 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือของพ่อแต้มนะครับ ครับของพ่อแต้มก็เรียกวิ่งบ่ใครหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด0กับ1พี่น้อง0กับ1โอ้สองตัวอีกเลยพี่น้องเอ้ย0 1นะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันบัดนี้พี่น้อง โอ้ได้สองตัวอีกแล้วพี่น้อง ครับ0 7คะแนน1 7คะแนน2 2คะแนน3 1คะแนน4 2คะแนน5 1คะแนน6 1คะแนน7 1คะแนน8 3คะแนน9 6คะแนนพี่น้อง เอาฉะนั้นแล้วพี่น้อง ครับได้สองตัวดองหางพี่น้อง ครับเด่น0กับ1เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ว่าจะได้ตัวเดียวบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะได้2ตัว เด่น รอง9ได้อพี่น้องเด้อ พอเตรียมจะบ่จับคู่ได้อพี่น้องเด้องวดนี้ ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ
จากไส้เนาะ
ครับเอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเด่น0กับ1ได้อพี่น้องเด้อคะแนนทอกัน รองลงมาก็คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายหลุด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังอีกเนาะพี่น้องเนาะครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม